เคยเห็นขนมที่เหมือนเหรียญไหม นี่แหละคือขนมวอฟเฟิลจากเกาหลีที่ออกแบบให้เหมือนเหรียญ10วอน ตัวขนมมีขนาดใหญ่ กลายเป็นขนมที่ทำให้คนเห็นแล้วสะดุดตาทันที ข้างในคือชีสมอสซาเรลล่ายืดๆ ทำให้ทุกคำที่กัดเต็มไปด้วยความหอม นุ่ม และความฟินของชีสที่ยืดออกมา เหมือนขนมบวกของเล่นในชิ้นเดียว เริ่มฮิตที่เกาหลีตั้งแต่ปี 2019 จากนั้นแพร่ไปหลายประเทศ สอดคล้องกับสตรีทฟู้ดสายใหม่ที่คนมองหา คือ แปลก ติดตา กินง่ายระหว่างเดินเที่ยว แต่พอมีตัวเลือกขนมใหม่ๆเพิ่มขึ้น ขนมเหรียญ10วอนก็ไม่ได้ฮิตเหมือนเดิม คนเริ่มจำไม่ค่อยได้ว่า ครั้งสุดท้ายที่กินคือเมื่อไหร่ อย่างไรก็ตามสำหรับบางคนขนมเหรียญนี้ยังไม่ตาย มันคือของใหม่สำหรับบางคน และความคิดถึงสำหรับบางคนที่อยากหาอะไรน่ารักน่ารัก สนุกสนุกให้ชีวิต แล้วคุณล่ะ ยังอยากจะกินขนมที่มีชีสยืดๆข้างในอีกครั้งไหม
ถ้าคุณชอบเรื่องของกินในกระแสแบบนี้ กดไลค์ กดติดตามไว้เลย จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ และพบกันใหม่คลิปหน้านะคะ